สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หวังว่านักเรียนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องการบวกลบระคน จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการหาคำตอบของการบวกลบระคนได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลัพธ์ของการบวกลบระคนได้อย่างถูกต้อง และข้อ สาม เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน บทเรียนในครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางดังนี้ มาตรฐานการเรียนรู้มาตรฐานที่ ค หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัดที่ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับแปด หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน และศูนย์ ตัวชี้วัดที่ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับสิบ หาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หาร ระคนของจำนวนนับและศูนย์ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกัน การบวก ลบ ระคน ให้นักเรียนพิจารณาการเรียงลำดับขั้น การหาคำตอบของการบวก ลบ ของจำนวน สาม จำนวน เช่น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ หกสิบห้า บวก เจ็ดสิบ เท่ากับกอไก่ นักเรียนคิดว่าเราจะมีวิธีหรือขั้นตอนใดในการหาคำตอบของโจทย์นี้ครับ ทีนี้เราลองมาดูวิธีดังต่อไปนี้ครับ วิธีที่หนึ่ง นำจำนวนที่หนึ่งลบด้วยจำนวนที่สอง นั่นก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ หกสิบห้า จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จากนั้นนำผลลบที่ได้บวกกับจำนวนที่สาม นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บวก เจ็ดสิบ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นั่นคือคำตอบครับ ต่อมาดูวิธีที่สองครับ นำจำนวนที่สองบวกกับจำนวนที่สาม นั่นก็คือ หกสิบห้า บวก เจ็ดสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จากนั้นนำผลบวกที่ได้ไปลบออกจากจำนวนที่หนึ่งครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ห้าสิบสอง นักเรียนจะเห็นว่าวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ แล้ววิธีไหนคือวิธีที่ถูกล่ะ จากที่เราคิดเมื่อกี้เราก็ได้เห็นว่าการคิดด้วยวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองได้ผลลัพธ์แตกต่างกันใช่ไหมครับ ดังนั้น จึงมีการนำเครื่องหมายวงเล็บมาใช้ครับ เพื่อบอกลำดับขั้นการหาคำตอบ โดยต้องหาคำตอบในวงเล็บเป็นอันดับแรกครับ เพื่อที่เราจะได้รู้คำตอบที่ถูกต้องชัดเจน ดังนั้นวิธีที่หนึ่งถ้าเราจะใช้วิธีที่หนึ่งนั้น เราต้องใส่วงเล็บ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลบหกสิบห้า แล้วจึงบวกด้วยเจ็ดสิบ จึงจะเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับ หรือถ้าเราจะใช้วิธีที่สอง เราก็ต้อง ใช้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ วงเล็บหกสิบห้า บวกเจ็ดสิบ จึงจะได้คำตอบเท่ากับห้าสิบสองนั่นเองครับ การบวกลบระคนก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายบวกลบอยู่ในประโยคเดียวกัน และมีการใช้วงเล็บ วิธีการหาคำตอบก็คือหาคำตอบในวงเล็บก่อน แล้วจึงมาทำการบวกลบกับจำนวนที่เหลือครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการบวกลบระคนกันครับ ตัวอย่างแรก วงเล็บเปิด สิบ บวก สอง วงเล็บปิด ลบ ห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการก็คือเราจะต้องคิดในวงเล็บก่อน สิบ บวก สอง ได้เท่ากับ สิบสอง จากนั้นจึงนำ สิบสอง มาลบกับ ห้า ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ด นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไป สิบแปด ลบ วงเล็บเปิด เก้า บวก เจ็ด วงเล็บปิด จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการก็คือเราต้องคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมครับ นำเก้ามาบวกกับเจ็ดได้เท่ากับ สิบหก จากนั้น นำสิบแปดมาลบกับ สิบหก คำตอบก็จะได้เท่ากับ สอง นั่นเองครับ ตัวอย่างต่อไป ห้าสิบ ลบ วงเล็บเปิด ยี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า วงเล็บปิด จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ต้องคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมครับ ก็คือนำ ยี่สิบห้า บวกกับ ยี่สิบห้า จะได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบ จากนั้นจึงนำ ห้าสิบ ลบออกด้วย ห้าสิบ คำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองครับ ตัวอย่างต่อมา เก้าสิบห้า บวก วงเล็บเปิด ห้าสิบห้า ลบ ห้าสิบ วงเล็บปิด จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการก็คือคิดในวงเล็บก่อนนั่นเอง นำห้าสิบห้าลบห้าสิบจะได้เท่ากับห้า จากนั้นจึงนำเก้าสิบห้า บวกกับห้า คำตอบก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเองครับ ตัวอย่างต่อมา วงเล็บเปิดเก้าสิบบวกแปดสิบ วงเล็บปิด ลบด้วยเจ็ดสิบ คำตอบจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ เริ่มต้นเราก็คิดในวงเล็บก่อนนั่นคือนำเก้าสิบบวกด้วยแปดสิบจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นจึงนำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปลบออกด้วยเจ็ดสิบคำตอบก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยนั่นเองครับ และตัวอย่างสุดท้ายครับ วงเล็บเปิดเจ็ดสิบห้าบวกยี่สิบห้าวงเล็บปิด ลบด้วยหนึ่งร้อยจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นก็คิดในวงเล็บก่อนเหมือนเดิม นำเจ็ดสิบห้าบวกด้วยยี่สิบห้าจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยจากนั้น นำหนึ่งร้อยลบออกด้วยหนึ่งร้อยคำตอบก็จะเท่ากับ ศูนย์นั่นเองครับ เข้าใจกันไหมเอ่ยหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจกันนะครับ มาครับนักเรียน เรามาเรียนรู้ในเรื่องการแสดงลำดับการหาคำตอบของโจทย์การบวกลบระคนกันครับ ตัวอย่างโจทย์วงเล็บเปิดหกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บวกสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย วงเล็บปิดลบ สองล้านห้าเท่ากับขอไข่ เริ่มต้นวิธีแรกเราก็ต้องคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมครับ ทำในวงเล็บก่อน ก็คือหาผลบวกในวงเล็บนั่นเอง เราก็นำตัวตั้งนั่นก็คือ หกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
บวก
กับจำนวนที่สองซึ่งเป็นตัวบวกก็คือ สามล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยขีดเส้นใต้ใต้ตัวบวกหนึ่งเส้น อย่าลืมว่า หลักแต่ละหลักจะต้องตรงกันด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มต้นการบวกโดยเริ่มต้นที่หลักหน่วยก่อน ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับ ศูนย์ต่อมา บวกที่หลักสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับ ศูนย์ครับต่อมาบวกที่หลักร้อย แปดบวกเก้าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน แปดบวกเก้าได้เท่ากับ สิบเจ็ดนั่นเองดังนั้นเราจึงต้อง ใส่เจ็ดแล้วก็ทดด้วยหนึ่งในหลักถัดไป จากนั้น บวกที่ หลักพัน หนึ่งบวกสี่ และบวกด้วยหนึ่งที่เราทดขึ้นมาครับก็จะได้เท่ากับ หกนั่นเอง ต่อมา บวกที่หลักหมื่น หนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับ ห้า ต่อมาบวกที่หลักแสนหนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับ ห้าและสุดท้ายครับบวกที่หลักล้านหกบวกสามได้เท่ากับ เก้าครับ เราก็จะได้คำตอบ ของการบวกในวงเล็บเท่ากับ เก้าล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นั่นเองครับ พอเราได้ผลลัพธ์ของการบวกในวงเล็บแล้วจากนั้น นำไปลบ กับจำนวนที่สามหรือตัวลบนั่นเองครับ เราก็นำ ตัวลบมาตั้งลบด้วยนั่นก็คือสองล้านห้าขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นและใส่หลักให้ตรงกันด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มาดำเนินการลบ โดยเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อน ศูนย์ลบห้าได้ไหมครับนักเรียน ศูนย์ลบห้าไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่าศูนย์น้อยกว่าห้าดังนั้นหลักสิบจึงต้องกระจายลงมาให้หลักหน่วยแต่หลักสิบก็เป็นศูนย์กระจายลงมาให้ไม่ได้ดังนั้นหลักร้อยจึงต้องกระจายลงมาให้หลักสิบก่อน หลักร้อยกระจายลงมาให้หลักสิบหนึ่งร้อยดังนั้นหลักร้อยก็จะเหลือ หก เนื่องจากหนึ่งร้อยเท่ากับสิบ สิบดังนั้นหลักสิบของเราก็จะกลายเป็นสิบนั่นเอง ทีนี้หลักสิบก็จะสามารถกระจายลงไปให้หลักหน่วยได้แล้วครับ หลักสิบกระจายลงไปให้หลักหน่วยหนึ่งสิบ หลักสิบก็จะเหลือ เก้า และหลักหน่วยของเราก็จะกลายเป็น สิบนั่นเอง ทีนี้เราก็จะสามารถลบได้แล้วครับ หลักหน่วยสิบลบห้าเท่ากับ ห้า ต่อมาลบที่หลักสิบ เก้าลบศูนย์เท่ากับ เก้า ต่อมาลบที่หลักร้อย หกลบศูนย์เท่ากับ หก ต่อมาลบที่หลักพัน หกลบศูนย์เท่ากับ หก ต่อมา ลบที่หลักหมื่น ห้าลบศูนย์เท่ากับ ห้า ต่อมาลบที่หลักแสน ห้าลบศูนย์เท่ากับ ห้า และสุดท้ายครับลบที่หลักล้าน เก้าลบสองเท่ากับ เจ็ดนั่นเอง ขีดเส้นใต้ใต้ผลลัพธ์สองเส้น ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบว่าขอไข่ เท่ากับ เจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน และแล้วก็มาถึงตัวอย่างสุดท้ายของการเรียนในครั้งนี้ครับ การแสดงลำดับการหาคำตอบ โจทย์การบวกลบระคน โจทย์คือ เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสิบ ลบ วงเล็บเปิด สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวก สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก วงเล็บปิด เท่ากับตัวไม่ทราบค่า d วิธีการครับ เราก็ต้องเริ่มทำในวงเล็บก่อน ก็คือหาผลบวกในวงเล็บครับ เราก็นำในวงเล็บมาตั้งบวก นั่นก็คือ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ใส่หลักให้ตรงกัน ขีดเส้นใต้ใต้ตัวบวกหนึ่งเส้นครับ จากนั้นจึงเริ่มดำเนินการบวก โดยเริ่มบวกที่หลักหน่วยก่อน ห้าบวกหกได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ห้าบวกหกได้เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเอง ใส่หนึ่ง แล้วก็ทดหนึ่งในหลักถัดไป ต่อมาบวกที่หลักสิบ เจ็ดบวกสี่ แล้วบวกหนึ่งที่ทดขึ้นมาครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ได้เท่ากับ สิบสอง นั่นเอง ใส่สอง แล้วก็ทดหนึ่งในหลักถัดไป ต่อมาครับ บวกในหลักร้อย หนึ่งบวกหนึ่ง แล้วบวกหนึ่งตัวที่ทดเพิ่มขึ้นมา ได้เท่ากับ สาม นั่นเอง ต่อมาบวกที่หลักพัน สองบวกสองได้เท่ากับ สี่ และสุดท้ายครับ บวกที่หลักหมื่น สามบวกสี่ได้เท่ากับ เจ็ด นั่นเอง จากนั้นขีดเส้นใต้ใต้ผลลัพธ์สองเส้น เราจะได้คำตอบของการบวกในวงเล็บเท่ากับ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ จากนั้นเรานำผลลัพธ์การบวกในวงเล็บที่ได้ไปลบออกจากตัวตั้งก็คือ เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสิบ ครับ เราก็นำ เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสิบ ตั้ง ลบด้วยผลบวกที่เราได้เมื่อสักครู่ก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ใส่หลักให้ตรงกัน ขีดเส้นใต้ใต้ตัวลบหนึ่งเส้นครับ จากนั้นเริ่มดำเนินการลบ โดยลบที่หลักหน่วยก่อน ศูนย์ลบหนึ่งได้ไหมครับนักเรียน ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นหลักสิบจะต้องกระจายลงมาให้หลักหน่วยหนึ่งสิบ หลักสิบจากที่มีหนึ่งก็จะเหลือศูนย์และหลักหน่วยก็จะกลายเป็นสิบนั่นเอง สิบลบหนึ่งจะได้เท่ากับ เก้า ครับ จากนั้น ลบต่อที่หลักสิบ ศูนย์ลบสองได้ไหมครับ ศูนย์ลบสองไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าศูนย์น้อยกว่าสอง ดังนั้น หลักร้อยจึงต้องกระจายลงมาให้หลักสิบ หนึ่งร้อย หลักร้อยก็จะเหลือ หนึ่ง และหลักสิบก็จะกลายเป็น สิบ ครับ สิบลบสองได้เท่ากับ แปด นั่นเอง ต่อมาครับ ลบต่อที่หลักร้อย หนึ่งลบสามได้ไหมครับ หนึ่งลบสามไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าหนึ่งน้อยกว่าสาม ดังนั้นหลักพันจึงต้องกระจายลงมาให้หลักร้อย หนึ่งพัน หลักพันก็จะเหลือ สอง และหลักร้อยก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด ลบสามได้เท่ากับ แปด นั่นเอง ต่อมา ลบต่อที่หลักพันครับ สองลบสี่ได้ไหมครับ สองก็ลบสี่ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าสองน้อยกว่าสี่ ดังนั้นหลักหมื่นจึงต้องกระจายลงมาให้หลักพัน หนึ่งหมื่น หลักหมื่นก็จะเหลือสาม และหลักพันก็จะกลายเป็น สิบสอง ครับ สิบสองลบสี่ได้เท่ากับ แปด นั่นเองครับ ต่อมา ลบที่หลักหมื่นครับ สามก็ลบเจ็ดไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าสามน้อยกว่าเจ็ด ดังนั้นหลักแสนจึงต้องกระจายลงมาให้หลักหมื่นหนึ่งแสน ดังนั้นหลักแสนก็จะเหลือ หก และหลักหมื่นก็จะกลายเป็น สิบสาม ครับ สิบสามลบเจ็ดเท่ากับ หก และสุดท้าย ลบที่หลักแสนครับ หก ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาได้เลย ขีดเส้นใต้ใต้ผลลัพธ์สองเส้น ดังนั้น คำตอบ ที่เราได้ก็คือ D จะเท่ากับ หกแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้นะครับ สรุปท้ายบทเรียน การบวกลบระคนก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายบวก ลบ อยู่ในประโยคเดียวกัน และมีการใช้วงเล็บ วิธีการหาคำตอบก็คือ หาคำตอบในวงเล็บก่อน แล้วจึงมาทำการบวก ลบกับจำนวนที่เหลือนั่นเองครับ จบแล้วครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ อย่าลืม กลับไปทำการบ้านทบทวนบทเรียนเพื่อที่จะ เข้าใจมากๆยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ